แต๊งค์โพสต์ร่ายยาวสุดเซ็งติดโควิดจ่ายเบี้ยหลายแสนแต่เบิกประกันไม่ได้สืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ตอนนี้ยังแพร่ระบาดพบผู้ติดเชื้อกันอยู่ตลอดซึ่งเหล่าคนบันเทิงหลายคนก็ได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวร้ายให้ได้ทราบผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่เรื่อยๆบางคนติด2รอบแล้วก็มีแต่อาการไม่รุนแรงเหมือนช่วงแรกที่เชื้อโควิด -19 ระบาดหนักและในขณะเดียวกันแต๊งค์ พงศกรก็ได้ออกมาร่ายยาวตัดพ้อหนักหลังติดโควิด -19 สุดเซ็งจ่ายเบี้ยประกันไปหลายแสนแอดมิดแต่เบิกไม่ได้โดยเขาได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าขอระบายความในใจหน่อยเบื่อระบบการบริหารจัดการของประเทศนี้มากรัฐบาลเอื้อประโยชน์นายทุนไม่ปกป้องประชาชนคือผมน้อยใจนะบ้านผมจ่ายค่าประกันสุขภาพแพงมากต่อปีเบี้ยคนละหลายแสนเมื่อ2วันก่อนผมตรวจพบเชื้อโควิดและค่าออกซิเจนเหลือ 95% ผมจะแอดมิดโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลก็บอกว่าแอดมิดได้แต่เบิกประกันไม่ได้นะเพราะมีเงื่อนไขของบริษัทประกันทุกบริษัทว่าต้องมีไข้สูง 39 ค่าออกซิเจนต้องต่ำกว่า 94 อัตราการหายใจ blah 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 เงื่อนไขเยอะเหลือเกินสรุปกูทำประกันแพงๆเพื่อแถมลูกชายผมเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมากเพราะอยู่กับผมและภรรยาตลอด 24 ชั่วโมงพาไปตรวจด้วยตรวจแล้วไม่พบเชื้อผมต้องเสียเงินค่าตรวจอีกโรงพยาบาลบอกว่าเบิกประกันไม่ได้เอาจริงๆเงินที่จ่ายภาษีจ่ายค่าเบี้ยประกันไปไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยแม้ว่าเป็นโรคประจำถิ่นขอผมเบิกประกันเข้ารักษาหน่อยก็ยังดีนี่ให้ยาฟาวิโง่ๆมาให้ผมกินเองที่บ้านผมเห็นคนลาวกินโมโนแล้วผมนี่เขินแทนรัฐบาลจริงๆจบผมไม่รู้ว่าผมมีปัญหากับใครประกันโรงพยาบาลหรือรัฐบาลแต่มันเป็นความรู้สึกเซ็งๆขอบคุณที่อ่านจนจบนะครับท่ามกลางชาวเน็ตที่แห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ